สบายดียามเสาทุกคนมืวานนี้เห็นเฮ็ดไหวลายบ่อนลิปินองรัดตื่นหนึ่งเตตีต้หาบุก็เลยมาก่อนซาแปะนะซาแเปแเหิือนตื่นจ่ารัดเลยอย่างมาก่อนว่าไหะทุกคนเห็นเฮ็ดไหวยันกระจอเอาก่อนเนาะปะ่ะเพราะว่าเราไปไปหาตอนแรงเมื่อวานนี้นะจนเป็นตอนเสาเมื่อนี้ดอกเฮ็ดมันสิใหญ่ทุกคนทุกคนจนะนเหน็นผลเป็นว่าละเลยต้องฟาเอาอไปเนาะพี่น้องตะเวนเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องรยาการยามเสาร์ ไปก่อนพนดูพี่น้องไปอ่านยังยันแ่เข่าเจาะเอาเฮ็ดก่อนเดี๋ยวนี้นะนี่ทุกคนดเพียวเห็นวมวานนี่พี่น้องดอกแรกของมันงามสุยสวยทุกคนมาได้าเห็นว้ยเห็นเขาหาเจะเสีตาย ับไม่มีแล้วเดี๋ยวพี่โตพี่ใส่กแลกระดาบนี้เนาะ

ปนกันแล้ว่าเบาเจดอกเกียวไอมกีกังอเนาะเขาาเห็นคนางมาเลยยังกมญาบเฮ็ด ติงกอกนลังออกนะถ้าโมเห็นอันนี้เอาไปอาโได้เลยคะกนโมไปแ้ขุดแต่โมถึงหาพวกกันเดีให้พวกกันสั้นเลยโมขุดกันก็ได้เนาะมันอยู่ลิฟดอกมันใหญ่ให้พวกยามีกมเ็พวกยามันเป็นดิจองเนาะการดิจองเราผลิตคนแบบนู้น อ่ะก็รันทำงานก่อนอ่ะแถวหนึ่งเรดอกไหนอืออือเดินมาหมดแล้วหมดตั้งแต่บวชต้นไม่เป็นหมดเนี่ ขุดมันเลยเอาไปทำสายไหมยิ้มนะแค่ผู้คนอันนีคน้คือเหตุผล แต่กไมใหญ่คาะันออนข้าหักนี่ยน้ำนะแต่ว่าามันจะบใหญ่ค่ะมันออกแต่เขาเก็บแบบนี้แตบเคยเขาให้วกไม่ใช่วกตอน่าเนะ ก็อาบอลกลางทุกคนคะแนนเราจะคุดหักกันขึ้นห่างปวกเลยเก็บปวกจุ้มแล้เก็บหมวนพี่น้องเก็บดอกบานเก็บง่ายแต่ว่าเหลือกดอกจุ้มกิโลแพนเสียบโบเก็บนี่เดียฮะคนนทุกคนมาน่ากันเก็บเพชปวกเก็บลมกันพี่น้องเห็นอย่างโอเอน้องไปเห็นก่อนจบไปแล้วพี่น้องบอนแหลกแหกมานเดือปล้ายเื็นเนาะพอแกงหน่อยแล้ว ดดดเดี๋ยวมาหลุดมีตังค์พี่น้องบอลที่สองที่เราเห็นไว้นะมีอยู่จากบอลนหนึ่งเอาไปแล้วสองสาม,ส,ามสี่หา้าหกหักแต่ว่าบอลเักเก็บน้ำนะเพราะล้ำเก่าจะคลองก็เห็นไหลเลยพี่น้องบอลเราเห็นแดนว่านเลยน,นะเขาเตะจนมุนเขาไปแต่เสาแล้วยววี่งเพรชจนมุนเบิ้ด เยวเี่น้องไปจ้าสากับมสลิมอิาไเขียีมอเอาเขียมไปจ้าสาอะเขียเฮ็ดนอเขียเตะทิตักกระดค่ะในน้อยเนปะ็นตนอบุ้มกันข้าเจ้าปะกานกะไปสังดนดิบ้างินได้อือข็มเห็ดมา คนเลยงว่าอะเกียกบคนเหรอเนาะโอ้เรื่องอะไรจะดูพี่บุญพี่เบุ่คมมอคนก็บ่เบื่ออืมผีดอกป้าดอกงี้อืมทุกคนคนเด็กเลยเทางงนยานวยาทางงอนยาวกับแถวทางงอนยาวเก็บมาตามั้งแนะต่นคนเนาเราคือเล็กน้อื่นทางนยาวปันไป อึไม้ดเลยเดินเป็นไงเป็นได้นะค่ะอาทุกคนงําด่จะปินีวเฮ็ดปวกเดินหกลงไปนะ่นเฮ็ดปวกเดินหกนต่ำปไงสั่นี่ทนเห็นงาโเลยกที่มาเจาบนเฮ็ดเจยงนจับ็ี้ยเ บ้านห่มแตกควนเห็ดนะแช่ไปเก็บไปดูอ๋อบุยผู้ใดมาหาหาแต่ขางจ่างมาจ่างเห็ดมา,าดดเดือดอกจุ้มค่ะเดือดอกบ้า,าี่ม จะมาดูกระชิมุุนแล้แต่ขนาดนี้นะเห็ดเฟืองนี่เช็คชิว่าหวนี่อะไดอกบานนี่มุนลายดีเต็มกระทาเอาไปลงหวยทุกคนเก็บเพเืองแล้ว เดี๋ยวกระตาเราเราล,ลงวิดก,กันลงวิดก,กันก็นได้มาลงเลยบ่ <c oughs> ลองพากระตาเรียนดูม <c oughs> าเทาลงวีเอสเทาลง <c oughs> นี่ทุกคนอันน, <c oughs> นี้อะบาดเนาะนี่ไง พี่น้องคนเก็บเห็ดมาเก็บไปนําดึงไปนําหตาลเลี้ยไปทางใหม่ตาลเลี้ยหาเห็ดใหม่มันได้ลุดนะพี่น้องการน้ำเห็ดบ่อน,นเอาเก็บเมื่อวา,า,านนี้เงินท้งแบบบุ๊กเอนาะทุกคนบ่อนเอาเห็นว้เมื่อวานนี้เดี๋ยวมาเพิ่งน้ำกันบุญบุได้หลักเก็บมาสื่อฝาก

ไม่น้อยหนึ่งไม่แพ้ยูกับพายูบัณฑ์ Давай, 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 มือหัวห้วดมคุ้มมือเลยทุกคน สุลงนือวาตัวก็อือืมกดันน้ดอกไมนอยเบิ่งคนเก็บเ็ดูอันนี้เฮ็ดทุกคน มกีนนดีจะมาได้เหตุฮัลโหลพี่น้องนี่ยงกินตาล้อเล

ดกเถหาดอกาาอาหาดอกเทิดหาดอกดอกใหญ่เลยใหญ่น้เทิดเพือนนะท่าคนเห็นครบทุกคนยงก็ครบครบ เห็ดปวกนะพี่น้องเห็ดปวกนาแตกปวกนาแตกหานเนาะหวานได้ดึงงามปนอะมันออกนูอ่นี่านมาก กาบบัวงกัดแกมเดี๋ยวแตกบดทางพวกทิดดึงเลยางปวกทุกคน แถวนี้เขาเก็บมื่อวานลำเก่าตัวเองนั่นเอทุกคนเห็ดปวกเขาได้ประมาณนี้นะมันบผสมมาดุลกันนะพี่น้องเพราะว่าเป็นเห็ดปวกลา,าล,า <laughs> ลายสายพันธุ์ลายบอนลายสายพันธุ์อีกเลยเอาเห็ดเฟืองจก่ทัง้งเพิงเดี๋ยวมือแรงจังสิไปซื้อเรากินลงวัดมือสองหมื่เลยหาเรากินบ่ไดเอยน,นั่นเนาะ นี <inequ ity S 1> ่พี่น้องไดดเวิร์ดเลยทุกคนทุกคนเห็ดที่หามาได้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมึงเนี่ยเห็ดเฟืองเผาก็มี้นท่านบอกเอาแบบมันยังงามอยู่เนาะย่าชิมกันทุกคนตอนนี้ก็ถามหมอพ่อแล้วบอกหมอพ่อหรอกว่าเห็ดมันออกตำนีเนาะมันออกบปลายอ่าจะคิดว่ายังไดดพี่น้องเขาเสื่อเอิญเว่าเซียนบอกรือว่าเขาเสื่อเอิญคนหมานในหมู่บ้านเทั่วไปหาเห็ดกับปลายแต่แต่เ้าสองคนก็สองเป็ดได้อายุหกปลายนี่ิปหน่อย